ในป่าใหญ่ที่มีความเขียวขจีมีต้นไม้สองต้นที่มีความงดงามและมีค่ามากในโลกของพวกเขาต้นไม้ต้นแรกคือไม้สนซึ่งมีลำต้นสูงและใบเรียวยาวสีเขียวเข้มและสามารถเติบโตได้ในทุกสภาพอากาศ ส่วนอีกต้นคือไม้พะยูงที่มีลำต้นแข็งแรงและมีสีแดงอมชมพูมีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์ ไม้สนภูมิใจในความสูงและความแข็งแรงของตนมักจะพูดว่าข้าเป็นต้นไม้ที่สูงที่สุดในป่าใครๆก็เห็นข้าได้จากไกลๆข้าจะต้องมีค่ามากกว่าไม้พะยูงแน่นอนไม้สนมักจะยิ้มเยาะไม้พะยูงอยู่เสมอเมื่อมีลมพัดผ่านมาไม้สนจะเริงระบำอยู่บนยอดไม้โดยคิดว่าตนเองนั้นดีที่สุด ไม้พะยูงฟังคำพูดของไม้สนอยู่บ่อยๆแต่ไม่เคยตอบโต้ไม้พะยูงรู้ดีว่าตนมีคุณค่าในแบบของตัวเองทั้งความหอมของเนื้อไม้และความแข็งแรงที่ช่วยให้เขาอยู่รอดในทุกสถานการณ์แม้ว่าไม้พะยูงจะไม่สูงใหญ่เท่าไม้สนแต่เขาก็มีความงดงามในแบบของตัวเอง วันหนึ่งมีพายุรุนแรงพัดผ่านป่าลมแรงทำให้ไม้สนต้องโอนเอ็นและในที่สุดก็ล้มลงบนพื้นแต่ไม้พะยูงกลับสามารถยืนหยัดต้านทานลมได้อย่างมั่นคงเพราะรากของเขาแข็งแรงและมั่นคงกว่าทำให้ไม้พะยูงไม่เพียงแค่รอดจากพายุแต่ยังเป็นที่พักพิงให้กับนกและสัตว์ต่างๆที่ต้องการที่หลบภัย หลังจากพายุสงบไม้สนได้เห็นไม้พะยูงที่ยืนอยู่ได้อย่างมั่นคงเขารู้สึกอายและกล่าวว่าข้าเคยคิดว่าความสูงของข้าทำให้ข้ามีค่ามากกว่าแต่วันนี้ข้ากลับเห็นว่าความแข็งแรงของเจ้าก็มีคุณค่าในแบบของตนเอง ไม้พะยูงยิ้มและตอบว่าขอบคุณสำหรับคำพูดของเจ้าไม้สนความสูงไม่ใช่สิ่งเดียวที่ทำให้เราเป็นที่ต้องการทุกคนมีคุณค่าในแบบของตนเอง ตั้งแต่นั้นมาไม้สนและไม้พะยูงเริ่มเคารพซึ่งกันและกันและรู้ว่าทั้งคู่ต่างมีคุณค่าที่ทำให้ป่าแห่งนี้มีความงดงามและหลากหลาย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความสูงหรือความแข็งแรงไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เรามีคุณค่าแต่ความเป็นตัวของตัวเองและการยอมรับในความแตกต่างนั้นคือสิ่งที่ทำให้โลกนี้สวยงาม